สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรนันท์บุญอยู่นะคะ กลุ่ม 901 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมที่ 2 นะคะ ซึ่งจะกำหนดให้นิสิตมีรายได้ 30,000 บาทต่อเดือน รวมต่อ 1 ปีนิสิตจะมีรายได้ทั้งหมด 360,000 บาทค่ะ เราจะมาดูค่าใช้จ่ายระยะยาวกันนะคะ รายการจะมีดังนี้ค่ะ 1. ค่าเบี้ยประกันสุขภาพ 15,000 บาท 2. ค่าบำรุงรักษาการศึกษา จ่าย 2 ครั้งต่อ 1 ปีค่ะ จะคิดเป็น 15,000 คูณ 2 ก็เท่ากับ 30,000 บาทค่ะ ต่อมาเป็นค่าใช้จ่ายกรณีฉุกเฉินนะคะ 25,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดต่อปีนะคะ จะเป็น 70,000 บาทค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อปี ซึ่งนำมาทำเป็นต่อเดือนก็คือ เงินรวมค่าใช้จ่ายรายปี หารด้วย 12 นะคะ เราจะเอาเงินรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาบวกกันค่ะ นั่นก็คือ 15,000 บวก 30,000 บวกด้วย 25,000 รวมทั้งหมดจะได้ 70,000 ค่ะนำไปหารด้วย 12 นั่นก็คือต่อปีนะคะ รวมแล้วค่าใช้จ่ายรายปีเฉลี่ยต่อเดือน เราจะได้ประมาณ 5,833 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อมานะคะ เรามาดูรายจ่ายระยะสั้นหรือรายเดือนกันนะคะกำหนดให้นิสิตมีรายได้ 30,000 บาทต่อเดือน ดังนั้นรายได้รวมทั้งปีเป็นเงิน 360,000 บาท รายการค่าใช้จ่ายมีดังนี้นะคะ ค่าน้ำประปา 300 บาท ค่าไฟ 1,500 บาท ค่าอินเทอร์เน็ต 700 บาท ค่าเช่าบ้าน 3,000 บาท ค่าผ่อนบัตรเครดิต 2,000 บาท เงินเก็บเก็บก่อนจ่าย 5,000 บาท ค่าใช้จ่ายรายปีเฉลี่ยต่อเดือน 5,833 บาทจุด33 สตางค์ รวมเป็นเงิน 18,333 บาทจุด33 สตางค์ วิธีคิดค่าใช้จ่ายรายเดือนเฉลี่ยต่อวันนะคะ เอายอดรวมทั้งหมดมาหาร 30 ก็จะได้วันละ 611 บาทจุด11 สตางค์ ดังนั้นค่าใช้จ่ายรายเดือนเฉลี่ยต่อวันก็จะตกประมาณวันละ 611 บาทค่ะ
รายจ่ายรายวัน รายการมีดังนี้ ค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม ยอดเงิน 200 บาท ค่าเดินทาง ยอดเงิน 100 บาท ค่าใช้จ่ายรายเดือนเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 497.22 บาท รวมเป็น 797.22 บาท ค่าใช้จ่ายรายวัน 200 บวก 100 บวก 497.22 บาท เท่ากับ 797.22 บาท ค่าใช้จ่ายรายวันต่อเดือน เท่ากับค่าใช้จ่ายรายวันคูณ 30 จะได้เท่ากับ 797.22 คูณ 30 เท่ากับ 23,916.6 บาท ดังนั้นค่าใช้จ่ายรายวันต่อเดือนประมาณอยู่ที่ 23,917 บาท
สรุปผลการวางแผนการใช้เงินนะครับ หากเรามีรายได้ 30,000 บาทต่อเดือนนั้น เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเดือนละ 23,917 บาทครับ และจะมีเงินคงเหลือทั้งหมดอยู่ที่ 6,083 บาทต่อเดือนครับ ขอบคุณครับ